2440 เราจะเลี้ยวซ้ายไปอีก3กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึง อำเภอหนองสองห้องของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ข้างหน้าถ้าเลยอำเภอหนองสองห้องไปก็จะไปเป็น อำเภอ บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราก็จะเข้าไปเยือน อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ เนี่ยครับทางหลวงหมายเลข2440นะครับ สายบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ถึง อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นทางหลวงที่เชื่อมกันระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์ถึงจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับอำเภอหนองสองห้องนะครับ คำขวัญของอำเภอหนองสองห้องนะครับ หนองสองห้องคู่เมือง หรือเรื่องภาพเขียนวังคูน ศูนย์รวมนกกระเลิงเคง นามระเบงสวนป่าโนนชาตินะครับคำขวัญนะครับ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอหนองสองห้องนะครับ อำเภอหนองสองห้องก็ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณ 93 กิโลเมตรนะครับ มาตามทางหลวง หมายเลข2นะครับ มาถึงบ้านไผ่ แล้วก็จะมาอำเภอหนองสองห้องนะครับ หรือจะไปเลี้ยวที่อำเภอพลนะครับ เข้ามาหนองสองห้องนะครับ ห่างจากขอนแก่นประมาณ 93 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากอำเภอบ้านไผ่ 59 กิโลเมตรนะครับอำเภอหนองสองห้องนะครับ และห่างจากอำเภอพล 24 กิโลเมตรนะครับ ถ้าไปบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ บ้านใหม่ชัยพจน์ของจังหวัดบุรีรัมย์ก็ระยะทาง 22 กิโลเมตรนะครับ ข้างหน้านะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลข 2440 นะครับ ทางหลวงสาย เมืองพลนะครับอำเภอพลถึงบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไปไหนเลยนะครับ ตามถนนเส้นนี้นะครับ จากหัวจดท้ายอำเภอหนองสองห้องเลยนะครับ นี่ครับกำลังจะเข้าอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับอาณาเขตที่ติดต่อกันระหว่างอำเภอนะครับอำเภอหนองสองห้องนะครับ ทิศเหนือติดกับอำเภอโนนศิลาอำเภอบ้านไผ่ และอำเภอเปือยน้อยนะครับ ทิศเหนือนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอนาเชือกของจังหวัดมหาสารคาม และอำเภอนาโพของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนทิศใต้ก็ติดกับอำเภอพุทธไทยสงฆ์ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และอำเภอปะทายของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนทิศตะวันตกก็ติดกับอำเภอพล ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับอำเภอหนองสองห้องนะครับเจริญนะครับอำเภอหนองสองห้อง อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ93กิโลเมตรนะครับ เกือบ100กิโลเมตรแล้วนะครับไกลอยู่นะครับ ไกลจากขอนแก่นนะครับแต่อยู่ใกล้อำเภอพลพวกนี้นะครับไปกรุงเทพง่ายนะครับ ออกอำเภอพลแล้วก็ไปนครราชสีมาอย่างนี้นะครับ อำเภอหนองสองห้องก็แบ่งออก เป็น12ตำบล135หมู่บ้านนะครับ ก็จะมี1ตำบลหนองสองห้องมี17หมู่บ้าน2ตำบลคึมชาติมี9หมู่บ้าน3ตำบลโนนธาตุนะครับตำบลโนนธาตุมี11หมู่บ้าน4ตำบลตะกัวป่ามี11หมู่บ้าน5ตำบลสำโรงมี9หมู่บ้าน6ตำบลหนองเม็กมี15หมู่บ้าน7ตำบลดอนดู่มี11หมู่บ้าน8ตำบลดงเค็งมี13หมู่บ้าน9ตำบลหันโจดมี12หมู่บ้าน10ตำบลดอนดังนะครับมี10หมู่บ้าน11ตำบลวังหินมี8หมู่บ้าน12ตำบลหนองไผ่ล้อมมี9หมู่บ้านนะครับ ก็คือ อำเภอ หนองสองห้องมี12ตำบล135หมู่บ้านนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศของอำเภอหนองสองห้องนะครับก็จะ มีลักษณะที่ ผู้คน มากนะครับ มากหน้าหลายตานะครับเพ่นพ่านนะครับเพราะว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่ถือว่าเจริญนะครับมี ชุมชนใหญ่นะครับมีพลเมืองมากนะครับในอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีห้างร้านต่างๆนะครับ มีตึกมี หลายๆอย่างนะครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราก็ไปตามทางหลวงหมายเลข2440นะครับเส้นเดียวเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวไปเส้นไหนนะครับผ่ากลางเมืองอำเภอหนองสองห้องเลยนะครับ ไปออกทาง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีถนน มีสะพานทางข้ามอย่างนี้นะครับ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ ถือว่าเจริญนะครับอำเภอหนองสองห้องนะครับ การที่ได้ชื่อเรียกว่าหนองสองห้องนะครับแต่เดิมนะครับก็จะมีหมู่บ้าน หนึ่งตั้งอยู่ที่ กลางอำเภอหนองสองห้องนี่แหละครับ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ บริเวณกลางหนองนะครับหนองน้ำนั่นแหละครับที่เรียกว่าหนองสองห้องก็เพราะว่า มีเกาะกลาง เป็นแบ่งหนองออกเป็นสองห้องนะครับคล้ายๆ สองห้องนะครับคล้ายๆเกาะกลางนั่นนะครับ แบ่งหนองออกเป็นสองห้องนะครับก็จะมีหมู่บ้านตรงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ บริเวณหนองน้ำตรงนี้นะครับที่เป็นสองห้องจึงได้เรียกว่าหนองสองห้องนะครับนี่ครับก็คือการตั้งชื่อของ หนองสองห้องนะครับ ข้างหน้าก็จะไปอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศของอำเภอหนองสองห้องนะครับ ก็จะมีถนนนะครับถนนเชื่อมโยงกันนะครับ ระหว่างอำเภอต่ออำเภอทางหลวงดี